สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับช่อง YouTube บ่าว ตจวครับผม มื้อนี้ เอ่อมาเบิ่งฮวกคือเก่าล่ะครับ หลังจากมื้อนั้นผมได้ลงคลิปว่ากัดคางไปแล้ว เป็นตายังโตงามชื่นดี แต่ได้สองมื้อผ่านมา ก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้แหละครับนี่ ครับผม ตายระนาวเลยครับ ผมก็บ่รู้ว่ามันเป็นสาเหตุอิหยังครับ จากผมถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่หม้องนี้ก็เต็ม อยู่นั่นก็เต็ม อยู่นั่นก็เต็ม อยู่แผงนั่นก็เต็ม อยู่นี่ก็เต็มครับ มื้อนี้ก็มีแต่จั่งซี้แหละครับ ตายครับผม อันนี้สาเหตุ ผมก็บ่รู้ครับ เป็นนำหัวอาหารรึเป็นนำน้ำ รึเป็นแบบใดผมก็บ่รู้ แต่ว่าผมก็ เคยเลี้ยงมาหลายหนแล้วล่ะครับ สำหรับที่ว่า ผมก็เลี้ยงน้ำบาดาลธรรมดาทุกก่อน แต่บัดนี้ ก็บ่ตายเดะครับ คือมันเป็นนำหน้ามันร้อนเกินไปจั่งใด ถามว่าร้อนบ่ ผมก็อยู่กับร่มก็บ่ร้อน ผมแก้ไขบ่ตกครับ เพราะปัญหานี้ผมก็เจอมาหลายครั้งหลายคราวครับ แต่ก็บ่ยอม ผู้ใดสิเลี้ยงหน้านี้ผมบอกเลยครับ อย่าพึ่งครับ อย่าพึ่งครับ จั่งผมลงมาแล้วสิบโลครับนี่ หมดเงินไปเกือบสองพันแล้วครับ แต่ผมก็บ่รู้ว่ามันสิได้เลี้ยง พอสองสามร้อยตัวบ่ถ้ามันจะตายอยู่จั่งซี้ครับ นี่ครับเนี่ย ตายครับ เข้ากลากอยู่ครับ มื้อวานนี้ก็ตาย มื้อก่อนนี้ก็ตาย ผมบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ก็บ่แม่นว่าโตบ่ทันใหญ่เดะครับ นี่ครับมันตายกัดหางไปแล้วครับนี่ ก็ก็บ่รู้ครับสาเหตุก็จักเป็นอิหยัง ตายมาสองสามมื้อครับ เกือบเกลี้ยงบ่อแล้วครับ จากกบเกือบสองพันตัว ฮวกเกือบสองพันตัวครับผม เสียเงินบ่เท่าใดดอกครับ เสียความรู้สึก ผมมาถ่ายให้เบิ่งซื่อดอกครับ ว่าถ้าผู้ใดคิดสิเลี้ยงกบหน้านี้ ถ้ามันยังได้ก็ดี แต่ส่วนมากก็เป็นแบบนี้แหละครับ นี่ครับ ปีที่แล้วผมก็เอาลงก็เป็นประมาณนี้แหละครับ แล้วลูกกบก็แพงครับ นี่ครับผมมาโลละร้อยหกสิบนี่ครับ ห้ากิโลหกกิโลครับ ก็เจอแบบนี้นะครับ เบิดคำสิเว้าครับ อาทิตย์แรกงามงามพี่น้อง เป็นตาเหลือหลาย เป็นตาดีใจครับ แต่มาฮอดมื้อนี้ก็เศร้าใจแล้วครับ เสียความรู้สึกครับผม เหลือแค่นี้แหละครับ เหลืออยู่ประมาณนี้ประมาณห้าร้อยกว่าตัว หกร้อยตัว ตายเป็นพันนะครับ มันก็ตัวใหญ่จนว่านั่นนะครับ กัดหางแล้วกินเหยื่อ มีเหยื่อมีหยังล่ะครับ นี่นะครับ อยู่ดีดีก็ตายแล้วครับ มื้อนี้ก็สิตายประมาณสองสามร้อย วานนี้ก็สองสามร้อย สามร้อย สี่ร้อย มันก็บ่ได้ตัวน้อยครับ ตัวใหญ่แล้ว ใหญ่ ผมว่าสิคัดอีกสามมื้อผมว่าสิคัด มันบัดบ่แม่น มันบ่แม่นตามที่คิดตามที่เป้าวางไว้ครับ มันบ่ได้คัดครับ มันก็เลยได้เป็นโสเก้งอย่างนี้ครับ เมื่อไหร่พี่น้องเอ้ยจะเหลือโตน ผมก็สิได้ตักออกแล้วครับ บ่ตักก็เหม็น เบิ่งครับผมสิถ่ายให้เบิ่งครับ มันตัวใหญ่ตัวน้อยปานใดมันตาย นี่ครับ หมู่มันยังมันก็นั่นครับ ตัวใหญ่ล่ะ นี่ครับ มื้อนี้มันตัวใหญ่เดะครับ กะว่าพอคัดได้แล้วไป ตามที่ผมเฮ็ดมาส่ำนี้ผมคัด ถ้าตายแต่บ่ทันได้กัดหางก็ว่าไปจั่งหนึ่งครับ อันนี้มันกำลังงาม เต็มอยู่ มามื้อนี้ก็เสียความรู้สึกครับผม ผู้ใดได้เบิ่งคลิปแล้วก็ฝากไว้ครับ ฮวกตอนนี้มันแพง ถ้าเฮ็ดก็ลองเฮ็ดระมัดระวังเอาครับ ก็บ่รู้โรคนี้ถามว่ามียาบ่ผมก็ซื้อมาใส่ก็คือเก่าครับ ผมเฮ็ดมาหลายปีแล้วครับ ก็ซื้อฮวกครับผม มันก็ตาย เขาก็บอกผมก็เคยถามเขา เขาว่าบ่มียารักษา ผู้ใดอยากเลี้ยงก็เบิ่งนี่ล่ะครับ แต่ถ้าอยากให้ดีอีหลีให้เลี้ยงช่วงฝนตกครับ ช่วงหน้ากบครับ ช่วงเดือนปลายเดือนพฤษภาครับ โอเคอยู่ครับ บ่ตาย โอกาสรอดสูงกว่านี้ครับ อันนี้ผมก็เลี้ยงวัดดวง ถ้ายังก็คือดีไป แต่ส่วนมากก็นี่แหละครับ ส่วนมากก็เป็นแบบนี้แหละครับ ลางเทื่อก็เหลือหลาย ลางเทื่อก็เหลือน้อย แต่หน้านี้ก็อยากเฮ็ดยากแหน่ ครับผมคลิปนี้ผมก็ให้เบิ่งส่ำนี้แหละครับผู้ใดสิเลี้ยงก็เบิ่งเอาเด้อครับเลี้ยงหน้าก่อนเมษานี่ครับ แล้วฮวกมันแพง ผมลองแล้วครับแต่ว่าปีหน้าผมก็คือสิบ่เอาอีกแล้ว ก่อนนี่หุ่นแรกก็ซ้ำผมคือสิบ่เอาอีกแล้ว คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่าวตจวด้วยเด้อครับผม สวัสดีครับ